ทีนี้น้องมีอาการลมชักเนี่ยมาตั้งแต่ตอนไหนคะแม่คะ
ตอนที่เป็นมาเริ่มแรกก็11 เดือนค่ะ หมอเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ว่าเป็นโรคลมชักชนิดหนึ่งโรคนี้มันสิเกิดขึ้นช่วงเวลานอนหลับ
อืม ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นเนาะแม่ก็ออกมานึ่งข้าวเพิ่นสิเหยียดคร้านนี่แต่ว่าบ่แม่นบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา
อืม
บัดใดแท้แม่นหลานชักก็พากันเฮ็ดหยังบ่ถูกก็ได้ตั้งแต่ร้องนำกัน
เออ
ตอนที่นอนนั่นเพิ่นก็ชักขึ้นอีกรอบสองมื้อเดียวกันห่างกันประมาณจักชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะใจสิขาดมีแต่อยากร้องอยากไห้นำ
อืม น้องทานกี่ซองคะต่อวัน
มื้อละซองค่ะ
วันละซอง
หลังๆมานี่ชักอีกอยู่
อือฮึ
แต่ว่าเป็นเวลาบ่โดนประมาณนาทีกว่าๆนี่ล่ะค่ะบ่น่าสิถึง2
อืม
นาทีดอก
อืม
สิเป็นเวลาแป๊บเดียวดอกเป็นเวลาที่บ่โดน
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะหรือว่าคนใกล้ๆตัวนะคะมีอาการของโรคลมชักหยุดฟังคลิปนี้ดีก่อนนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณยายนะคะซึ่งเป็นคนที่ดูแลน้องนะคะคนที่มีอาการนี้คือน้องนะคะซึ่งเป็นหลานของคุณยายเองเลยนะคะก่อนที่จะมาทานตัว Balance E น้องมีอาการอย่างไรบ้างนะคะแล้วคนในครอบครัวรู้สึกอย่างไรบ้างนะที่น้องจะต้องมีอาการลมชักและเมื่อทานตัว Balance E อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คุณยายกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
อ๋อชื่อแม่สง่าแยงคำค่ะ
ค่ะ
อายุ52 ปีค่ะ
ค่ะแม่ชื่อเล่นชื่ออะไรหนูจะได้เรียกถูก
ชื่องาค่ะ
แม่นะคะหลานนี่อายุเท่าไหร่นะคะแม่
อายุ11 ปี
ทีนี้น้องมีอาการลมชักเนี่ยมาตั้งแต่ตอนไหนคะแม่คะ
ตอนที่เป็นมาเริ่มแรกก็11 เดือนค่ะ
11 เดือนตั้งแต่น้องเป็นทารกเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยเหรอแม่
ค่ะ แล้วก็เป็นมาช่วงนั้นก็ไปโรงบาลกินยาโรงบาลแล้วก็หายไปก็บ่ได้ไปโรงบาลอีก
นะ อือฮึ
ไปเทื่อเดียว
อ๋อคือเป็นครั้งนั้นครั้งเดียวใช่ไหมที่น้องมีอาการชักนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่งมาเป็นอีกประมาณเดือนใดรึแม่สั่งยานำหมอลูกแหม
ประมาณเดือนที่แล้วแล้วกันนะแม่เนาะใช่ไหม
ค่ะ มันน่าสิถึงขวบปีแล้วเดะเดือนพฤศจิกาเนาะ
อืมน้องมีอาการยังไงบ้างแม่เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมจ๊ะ
อ้าวตอนนั้นนอนช่วงเช้าประมาณตี 5ยายนี่ก็ป่วยคือกันนอนอยู่นี่ล่ะก็นอนอยู่นำกันหลายคนอยู่
อือฮะ จ้ะ ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นเห็นเนาะแม่ก็ออกมานึ่งข้าวเพิ่นมานอนนำเพราะว่ายายป่วยก็เป็นคือจั่งเพิ่นสิเหยียดคร้านนี่แต่ว่าบ่แม่นบัดนี้เบิ่งไปเบิ่งมา
อืม
บัดใดแท้แม่นหลานชัก
แล้วตอนนั้นแม่ทำยังไงพอเห็นว่าหลานชัก
ก็พากันเฮ็ดหยังบ่ถูกก็ได้ตั้งแต่ร้องนำกัน
เออ มีการปฐมพยาบาลน้องอะไรยังไงบ้างคุณแม่
ก็ได้แต่เบิ่งกันได้แต่จับตัวกันเขย่าแต่ว่าก็
อืม สักพักก็น้องก็หายใช่ไหมแม่นะคะ
ค่ะ บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างไปเข้าห้องน้ำก็ย่างเซไปก็ว่ามันสิล้มก็ไปคุมเอาหลานไว้
อืม
บัดนี้หลังจากนั้นแล้วก็มากินข้าวแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นง่วงนอน
อือฮึ
ง่วงนอนแล้วเพิ่นก็มานอนอยู่เตียงนี่ล่ะ
จ้ะ
ตอนที่นอนนั่นเพิ่นก็ชักขึ้นอีกรอบสองมื้อเดียวกัน
อาๆภายในวันเดียวกันเลยเหรอ
เวลา ค่ะเวลาประมาณห่างกันประมาณจักชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ
ทุกคนก็ปล่อยให้น้องชักแล้วก็รอเวลาให้น้องหายเองอย่างงี้เหรอแม่
ค่ะเพราะว่าเฮ็ดหยังบ่เป็นเดะบ่มีหยังสิเฮ็ดเนาะ
อืม อืม
ก็ได้แต่ดูแลกันซื่อๆ
ค่ะสภาพจิตใจของคุณแม่ตอนนั้นเป็นไงบ้างพอตอนที่เห็นน้องชัก
ใจสิขาดมีแต่อยากร้องอยากไห้นำ
อืม
บัดนี้ต่อจากหั้นมาพากันกินข้าวข้าวเช้าข้าวตอนเช้าแล้วเราก็เลยพาน้องไปโรงบาล
จ้ะ ค่ะๆ
ไปโรงบาลนี่อาการก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าในสมองก็ยังสิคิดว่าสิอยากเป็นสะลึมสะลืออยู่
อืม
สิเป็นบ่ทันได้ดี
ค่ะคือน้องมีอาการเหม่อ
ค่ะ
ลอยอย่างงี้ไหมคุณแม่
ค่ะหมอก็เลยว่าเป็นโรคลมชักชนิดหนึ่งโรคนี้มันสิเกิดขึ้นช่วงเวลานอนหลับหมอเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ไปนอนอยู่โรงบาล2คืน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่นก็นัดว่าให้ไปโรงบาลอีกให้ไปพบแพทย์อีกแต่ว่าหลานผัดอยู่ในช่วงเปิดเทอมพอดีก็เลยบ่พาไปโรงบาลอีกลูกสาวใหญ่ก็คือป้าเพิ่นนี่ล่ะก็เลย
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
มาค้นหายานี่ล่ะ
เออนะก็เลย
แล้วเพิ่นก็เลยสั่งมาให้หลานกินลองเบิ่ง
ค่ะ อืมก็คือสั่งมาทาน1เซตคุณยายก็คือเป็นคนดูแลการทานให้น้อง
ค่ะ
ครั้งแรกน้องทานกี่ซองคะต่อวัน
มื้อละซองค่ะ
วันละซองนะคะ
ค่ะก่อนนอนค่ะ
ค่ะแล้วประมาณกี่วันที่คุณแม่รู้สึกว่าเออหลานเรามีอาการดีขึ้นเขาได้บอกไหมคะว่าเขารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างงี้
ค่ะก็รู้ว่าแต่ว่าบ่มีอาการชักค่ะ
อือฮึ
ก็มีอยู่ดอกหลังๆมานี่สิมีอยู่มื้อหนึ่งชักอีกอยู่
อือฮึ
แต่ว่าเป็นเวลาบ่โดน
อืม
แม่ก็เลยบ่รู้ว่ามันสิเป็นเกี่ยวกันกับที่ว่าหลานกินยาบ่ครบบ่
อืม
บางทีก็ไปบ้านย่าคันไปบ้านย่า4มื้อ5มื้อก็บ่ได้เอายาไปนำมันเป็นจั่งซี้เดะแต่ว่าชักก็ชักเวลาบ่โดนคือเก่าแล้วก็คืนมา
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ นะคะก็คือไม่ได้นานมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะสิเป็นเวลาแป๊บเดียวแล้วก็คืนมา
ค่ะ น้องได้บอกไหมคะว่าก่อนจะชักเขามีอาการปวดหัวหรือตอนนี้เขาปวดหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแม่
บ่ได้บอกค่ะเขาบอกแต่ว่าเขาบ่รู้สึกตัว
อืม ไม่รู้สึกเลยจะชักตอนไหนก็ชักเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะตอนนี้น้องทานมากี่กล่องแล้วคะคุณแม่
เหลือประมาณ2กล่องค่ะ
อือฮึเหลือประมาณ2กล่องค่ะแล้วเขา
แต่ว่าแม่ก็ได้ไล่เบิ่งอยู่ถ้ากินยาครบนี่น่าสิหมดเดือนพฤศจิกา
อา
แต่ว่าเขากินยาบ่ครบแหม
อือฮึตอนนี้ก็คือต้องพยายามทานให้ต่อเนื่องนะแม่เนาะเพื่อสุขภาพเพื่อร่างกายของน้องเองที่จากการที่เราไปสัมภาษณ์นะก็จะเห็นหลายๆคลิปเลยนะคะที่ไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่มีอาการของโรคลมชักนะคะแล้วพอมาทานตัว
ค่ะ
Balance E เนี่ยอาการก็จะดีขึ้นมากทิ้งห่างช่วงของการเป็นลมชักไปหรือบางคนไม่ได้เป็นลมชักกลับมาอีกเลย
แม่คิดว่าในความรู้สึกของหลานกินยาบ่ครบถ้ากินยาครบน่าสิบ่มีอาการนี้
อือฮึ อืม
ค่ะเพราะว่าอาการเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าตอนที่ช่วง
อืม
ช่วงที่มาชักอีกนั่นก็เป็นเวลาที่บ่โดน
ค่ะ ก็คือมันจะไม่นานเท่ากับเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะโอ้ ตอนเป็นแรก ๆ นั่นโดนค่ะ
ประมาณกี่นาทีคะแม่ตอนก่อนที่จะมาทานตัว Balance E
แม่ว่ามันถึง 5 นาทีได้อยู่เดะ
โห5 นาทีเลยคือนานมากเลยนะคะแม่นะทำให้ออกซิเจนอาจจะไปเลี้ยงที่สมองอะไรอาจจะได้รับผลกระทบนะแม่เนาะเราก็เป็นห่วง
ค่ะ นาน ค่ะๆ ค่ะ หมอก็บอกว่าจั่งซั้นล่ะค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากที่พอได้ลองทานตัว E แล้วน้องมีอาการอีกอาการของโรคลมชักจะเกิดขึ้นประมาณกี่นาทีคะแม่คะ
ประมาณนาทีกว่า ๆ นี่ล่ะค่ะ บ่น่าสิถึง 2 นาทีดอก
แสดงว่าร่างกายน้องมีการปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
ที่ดีมากเมื่อทานตัว Balance E ก็อยากจะให้น้องทานต่อไปเรื่อยๆนะแม่เนาะไม่เป็นไรวันนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เลยนะคะ เพื่อเอา Balance E นะคะมามอบให้คุณแม่นะคะ ซึ่งเป็นยายของน้องนะได้ดูแลสุขภาพของน้องต่อไปนะคะ แม่คะถ้าเต็ม 10 คะแนนแม่ให้
ค่ะ
Balance E กี่คะแนนดีคะในการดูแลสุขภาพร่างกายของหลาน
ก็น่าสิได้อยู่ดอกค่ะ 9 คะแนน ขนาดกินบ่ครบเนี่ย
เออ
เพราะว่าตอนน้องมาชักอีก ชักบ่โดน
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
นี่นะคะก็คือคำยืนยันนะคะจากคุณยายที่เป็นคนดูแลใกล้ชิดนะคะกับน้องที่มีอาการของโรคลมชักนะคะ ใครนะคะที่มีอาการของโรคลมชักนะคะ ก็อยากจะฝากตัว Balance E นะคะ ให้ทานให้ได้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็อย่าลังเลที่จะสั่งซื้อโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่มาบอกเล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังนะบอกอาการอัปเดตอาการของน้องให้ฟังนี่เลยหนูก็เลยเอา
ค่ะ ค่ะ
Balance E นะคะมามอบให้คุณแม่นะคะ นี่เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็อย่าลืมให้น้องทานนะคะ ทุกวันเพื่อผลลัพธ์ที่ดีนะคะ Balance E นะคะของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สารสกัดนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ มีอย.มีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหน จะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะ อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะ ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ให้ความรู้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากBalance Brand นะคะ วันนี้นะคะชิวแล้วก็คุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมนะคะ Balance E นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ